ฉันจะประดับยศ ฉันจะประดับยศให้กับผู้หญิงคนหนึ่ง ฉันจะประดับยศให้เขา พุ่มทองเก้าพุ่ม ให้กับ พี่ยุ่งยิ่งนะครับผม เจ้าของบทเพลงก็มาดีวะ ฉันชอบนางอ่ะ ฉันว่านางชัดเจนดีนะ และสิ่งหนึ่งที่ฉันชอบนางคือนางไม่ได้สนใจดราม่งดราม่านางก็บอกว่าที่นางโพสต์เมื่อเช้าแบบฉันชอบนางมากเลยนะฝากถึงยุ่งยิ่งด้วยนะ ฉันชอบคนแบบนี้แหละแบบเธอนี่แหละ ถ้าเลือกข้างถูกเอนเกจเราก็จะขึ้นชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะ แต่ก่อนที่จะเลือกข้างเขาก็ต้องมีความในใจหรือว่ามีเหตุผลในตัวของเขาอะเนาะ ยุ่งยิ่งฉันชอบเธออะเก๊ก เก๊กฉันฝากบอกไอ้ยุ่งยิ่งเลยนะว่าฉันชอบนางฉันชอบพวกเธอมากเลยพวกเธอคือแบบว่า คือไม่ใช่คนยิ้มยิ้มติ้มติ๋มอ่ะคือแบบว่าอย่ามายุ่งกับกูนะอะไรอย่างเงี้ย จริงๆสวัสดีครับเบฟเยี่ย เบฟนะ บาฉันมักนั่งเตะพูดถึงใครนี่ ฉันอารมณ์เหมือนยุ่งยิ่งเลยฉันไม่อยากไม่อยากยุ่งไม่อยากอะไรเลยนะแต่ว่ามันบ่ถือทาสแม่เธอ ขอบคุณดาวนะครับหนึ่งร้อยดวงกับพี่อัศนีนะครับผมคือมันบ่ถือทาสอีหลีถ้ามันไม่ถูกทาสจริงๆคือมันไม่เหมือนคนปกติอะพ่นน้ำลายไปวันๆอะเธอ เราจะรู้สึกว่าแบบ ว่าเป็นตาที่แตกแหม อันนี้ฉันไม่ได้บ้าให้ไผ่เด้อนี่ฉันพูดให้แม่นิกกี้ค่ะ ฉันพูดให้แม่นิกกี้ค่ะวันที่สิบเก้ามกราคมแม่นิกกี้แม่นิกกี้จะแต่งงานแล้วนะแม่นิกกี้ฉันจะแต่งงานแล้วนะ สิบเก้ามกราคมแม่นิกกี้จะแต่งงานแล้วแม่นิกกี้ก็จะมีคนเลี้ยงดูเป็นตัวเป็นตนนะ วิหรอ พูดแม่นิกกี้หรอ ถ้าใครมาว่าเธอนะกิ๊กกูเป็นทัพนายเอง ฉันเป็นทัพนายเธอเองกิ๊กเอ้ย ฉันไม่ถือทาสฉันเป็นยังดอกฉันเป็นคนที่แบบว่าบ่เคยแบบสนใจใยดีผู้ใดเลยผู้หญิงก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าฉันไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวอันนี้หมายถึงนิทานเนาะ แต่บอกผู้ชายเนี่ยเมีย กูไม่ถือทาสเขาจะสู โอ้โอ้โอ้ ว่าถือทาสแห้งอีหลี ฉันบอกว่าได้ดอกฉันรู้สึกแค่ว่าฉันโอ้ยแบบ บ้าน้ำลายอ่ะเป็นคนบ้าน้ำลายแหมพูดไปเรื่อย คุณแทนครูด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากเห็นเรือนหอ อารมณ์ขั้นแขวแมนพี่น้อง ข่อยก็ไม่ได้อยากยุ่งอยากหรอกแต่มันเป็นตะสั่งแหม ว่ามีอีหยังจากยางเบามาล่ามจามใจ ว่าสำเร็จสำยังจากยางพี่น้อง มุกเจ้าคิดคือข่อยบ่เอาความจริงเลย พวกข่อยบ่ได้ยังดอกข่อยแค่แบบว่าถือทาสซื่อข่อยบ่ได้สร้างบ่ได้โกรธบ่ได้เครียดได้แค่ยังดอกแค่ข่อยรู้สึกมั่นใจว่าข่อยว่าถือทาส ก็คือจังกัน ก็มาดีวะนั่นแหละก็มาดีวะนั่นแหละก็สิเลื่อนไปก็สิคิดคือข่อยหลายๆโพสต์ก็สิคืนนาฟรีก็สิอุ้ยคัดแขวกันนี่ให้สร้างสินะ คิดคือข่อยหลายๆโพสต์กับสิคืนนาฟรีกับสิอุ้ยขันแขวกันนี่ให้ก็เลยจัดสร้างสินะ เบฟเขาว่าบีหาแสงพักค่ะ พักค่ะ ไอ้ยิ่งบอกว่าไงถ้าจะหาแสงฉันหากับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไม่ดีกว่าเหรอเออเสียงอีหยังค้าคนกดไล่ ทอหอยหมดนี่ ฉันเป็นอารมณ์อย่างนั้นเลยฉันเป็นอารมณ์ว่าถือถาดแห้งฉันเป็นอารมณ์แบบว่า ภาคหนึ่ง สนุก เออขันแถวเป็นสั่นพี่น้อง ถ้าใครมาว่ากิ๊กรุ่งนภานะอย่าให้ฉันเห็นนะกูโพสต์ด่าเต็มที่นะ เอาสิกูเลือกข้างจ้ะ วันที่สิบเก้ามกรานะจะเป็นวันที่แบบชีวิต ก็แดง พิกบูลอิลี ที่จริงอะฉันโพสต์เหรอเดฉันจะโพสต์เหรอฉันก็ไม่อยากแบบว่าฉันอยากไม่ได้แสงจากฉันแหมฉันอยากว่าฉันแสะมันหรือมาหาแสงจากฉันนั่นสินะเพราะแสงฉันมันซ้ำแสงแดดแสงอาทิตย์แหม แต่อีบิวก็หากินน้ำฉันสมือนี่อีบิวก็มาแคปรูปฉันไปโพสต์ไปยังหากินน้ำฉันอีบิวจิตนา เพราะนั้นเราอัน ปากถึงว่าถ้าเจ้าของเป็นนักร้องอันหลายสิบล้านวิวเพลงเป็นร้อยล้านวิวฮอกกอดผู้หยอดลงหยอดลงอีบิวนั่นมวนอยู่สองเพลงหากินน้ำฉันแคปแต่รูปบอลไปโพสต์ทั้งผัวทั้งเมียอย่าปาก อือ หากินน้ำฉันมานั่นหรอวะ เขาจะไปหาแสงเพลินเอ้ยแสงอะไรลูก ของแท้เขาว่าไปหาวายเพื่อนผู้นี้ดอก เสียงอีหยังขนู ฉันไม่อยากไปบอกถึงนางดอกฉันอยากนั่งในแสงจากฉันพี่น้อง สิหาเงินอัน อันบอกถึงนิท่านเนี่ยนี่บอกถึงไอ้นิกีแล้วสิเอาแสงจากฉันไปหาเงินแต่งงานบอกว่าจังใด เอาเหรียญไปหาเงินแต่งงานโอ้ยฉันมาเอาเด้อฉันมาไปก้าวถึงเด้อฉันอยากคนมาหาแสงจากฉันเด้อฉันเป็นอินฟูแหม พักค่ะ ฉันขออวยยศให้กับยุ่งยิ่ง เป็นมหาเทวีเจ้า แห่งเมืองกัด ฉันอวยยศให้กับยุ่งยิ่งเป็นมหาเทวีเจ้า ปกครองคุ้ม อวยยศพุ่มทองเก้าพุ่มทอง แห่งคุ้ม กูมวน กูมวน ได้ใจกูคักก็มาดีว่าก็มาดีว่าแม่โอ้ยเหม็นกีพะนะ โอ้ยกูอยากหัว ฉันจะอวยยศเก้าพุ่มทองเก้าพุ่มทองให้เธอนะยุ่งยิ่งนะปกครองคุ้มกัด อะไรอย่าว่าเบฟไม่ได้นะเบฟอ่ะความสามารถเบฟก็คือแบบพูดเอาใจคนแก่นะคนแก่มีอายุให้ลุ่มหลงกับคำพูดแล้วก็ขอเงินนะเวลาอยากได้อะไรเบฟก็จะพูดเพราะพูดหวานขอเงินขอทองนะเบฟเป็นบอสนะอย่าว่าเบฟนะเบฟเป็นบอสนะ เป็นบอสนี่ไม่ได้เพราะความสามารถนะ เบฟแบบเก่งทุกเรื่องเลยนะ โปรเจกต์ร้อยโปรเจกต์นะทำรายการสองสาม อี พี นะแล้วก็ไม่ทำต่อเลยนะ เดี๋ยวว่าเบฟนะ อันนี้เบฟโน้ตไม่ได้อ้วนนะแค่แบบ เบฟโน้ตไม่ได้ศัลยกรรมนะ อยากหัวอยากหัวไปออกรายการมีรายการเพลงรายการในมาเส้นกูบอกว่ากูอยากใส่นามสกุลรายการนั่นวะ เสียงกูก็เป็นว่าน้ำขิงสักแก้วไหมไม่ถึงบอสโน้ตนะเบฟโน้ตนะ ฉันจะลองเพลง เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บอ อย่ามาว่าเบฟนะ วันที่สิบเก้านี่เบฟจะหาเงินแต่งงานนะเบฟไอ้นี่นะพูดถึงไงนิกกี้นะครับผมโตมาจังเลยอย่างผมเนี่ยผมเป็นคนมีอายุขอบคุณดาวนะครับ ผมเป็นผู้เฒ่าผมกับมักเด็กหน่อยเบามวนเบาเอาใจถึงรู้ว่าเขาหลอกเขาเอาใจเพื่อเขาอยากได้ของแต่ก็เต็มใจให้เขาหลอกนะ เพราะว่าผมไม่มีสมองไง พอข่อยผมมีสมองผมว่าเด็กหน่อยเบาเอาใจข่อยเรื่องจริงฉันก็พันแก้วให้ดงให้ดื่มให้โน่นให้นี่เพราะ เพราะเขาพูดเอาใจฉันไง เบฟโนริสานนครมาว่าเบฟนะเบฟชอบเด็กนะเด็กพูดเอาใจนี่เบฟให้หมดเลยนะ รถลงรถลาลงถอกรองเท้าเสื้อลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเบฟจัดให้หมดเลยนะเด็กเบฟแต่ละคนเป็นแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนยูนะลงทงลงครับเป็นนักฟุตบอลนะเบฟน่ะ งานการไม่ยุ่งยุ่งแต่ออกกำลังกายนะเบฟน่ะ เบฟเกิด วันสุนทรภู่นะเบฟชอบแบบแต่ง กาบกรโครงนะ ไปบ้านแม่หน่องครับแม่หน่องโทรมา ที่ฉันมาไลฟ์วันนี้ฉันไม่ได้พาดพิงใครนะแค่ฉันมาขยายความรู้สึกของน้องยุ่งยิ่งเนาะเพราะว่าฉันอะอวยยศให้นางไปแล้วก้าวพุ่มทองฉันชอบจังเลยยุ่งยิ่งถ้าเลือก ถ้าเลือกฝั่งให้ถูก เอนเกตก็จะดีพะนะป้ายุ่งยิ่งก็คือเลิศแต่เธอคือแบบอุ้ย เลิศเธอเลิศเธอบริยานบริวันกับทุ่งกับทั่วงานเขาลั่วลั่วโอ้ย ฉันชอบเธอยุ่งยิ่งก็มาดีวะก็มาดีวะโอ้ยฉันชอบเธอหลาย ฉันมอบพุ่มทองกาวพุ่มให้เธอปกครองคุ้ม กัด คุ้มนี่เป็นคุ้มของเธอเลยฉันตั้งซื้อคุ้มให้เธอแล้วฉันชอบเธอยุ่งยิ่งฉันมักเธอแห้งฉันมักในความ fierce ของเธอ fierce แบบ fierce แบบของแท้น่ะเข้าใจ feel ว่าของแท้ไหมฉันชอบ ฉันมาแบบนี้ล่ะ บ่ต้องอยู่ในถงในถามออกมาเลยจ้า เปิดหน้ามาสู่กันโลดจังสินะ อวยยศให้นางจริงๆ พี่ครีมอวยยศให้นางจริงๆชอบมากเลยเบฟชอบมากเลยนะเบฟน่ะ หรือเขาแอบชอบเราหรือเปล่าวะเขาแซะเราแล้วเขาแอบชอบเราหรือเปล่าวะ สภาพ โอ้ยเขาจะมา ไอ้สิไปแอบชอบเธออยู่หันหนู ฉันว่ามากินเขียดอีโม เธอน่ะแอบชอบฉันหรือเปล่าแซะฉันน่ะ แซะฉันคืนนี้แอบชอบฉันหรือเปล่าเพราะฉันมีรถซุปเปอร์คาร์หลายคันหรือเปล่าฉันของจริงหรือเปล่าเธออยากขึ้นลิฟต์หรือเปล่าไม่ใช่เธออยากขึ้นลิฟต์หรอ ฉันว่าเธอแอบชอบฉันว่ะเธออยากให้ฉันเอ็นดูเมตตาเธออย่างนี้หรอ อยากขึ้นลิฟต์หรอ เออว่ะ ใช่นางยิ่งเป็นคนบ้าวัตถุอยู่ถ้าใครให้นางได้นางคงจะชอบคนนั้นเลยนะ เพราะว่านางหาเองคงไม่ได้อ่ะ เออน่าคิดว่ะเฮ้ยเราไม่พูดถึงเขาดีกว่าเผื่อเขาแบบมาตอแยกับเรามาแอบชอบเรา เพราะว่าเรามีรถหลายคันมีซุปเปอร์คาร์ด้วยสิ ไม่เอาโน้ตไม่เอาอย่าไปพูดถึงเขาเดี๋ยวเขามาชอบเธอแล้ว ทำของใส่เธออีกว้ายน่ากลัวจังเลยเธอ น่ากลัวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฉันต้องไปหาหลวงพ่อแล้วแหละหาของมากันของก่อน โอเคทุกคนมาบอกแค่นี้แหละเราจะไม่พูดถึงเขานะเผื่อเขาแอบชอบฉันนะว่าฉันมีรถซุปเปอร์คาร์หลายคันเนาะ อันนี้ฉันพูดถึงผัวใหม่แม่นิกกี้นะคะ แม่นิกกี้มีผัวเป็นเด็กโฮสนะคะอุ๊ย แม่ขอโทษนะครับแม่นิกกี้เป็นมีผัวเป็นเด็กโฮสนะครับ ซึ่งผัวแม่นิกกี้นะไม่ทำการทำงานนะครับพ่นน้ำลายไปวันนะครับเป็นเด็กโฮสนะยายนิกกี้มีผัวเป็นเด็กโฮสนะจ๊ะอยู่ฟินคลับจ้ะฉันบอกแค่นี้เลยจ้ะ โอนให้วันละสี่สิบดื่มจ้ะ อุ๊ยพูดได้ไหมนี่พูดถึงแม่ฉันได้ไหมนี่แม่นิกกี้นี่ พูดไม่ได้หรอก โอเคไปก่อนนะทุกคนกลัวมากเลยกลัวเขาแอบชอบฉัน ฉันกลัวฉันถือของเขาฉันต้องไปหาหลวงพ่อหาของมาป้องกันของก่อนเพราะฉันมีรถหลายคันฉันรวยฉันรวย ใช่แน่ๆเลยอุ้ยลืมคิดตรงจุดนี้ไปเลยอ่ะอุ้ย ยุ่งยิ่งฉันอวยยศให้เธอแล้วนะเธอปกครองคุ้มกัดนะโอเคนะบ๊ายบาย